สบายดีเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมหมดทุกคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้เดินทางมาที่บ้านน้ำยาวเนาะ ก็คือมามื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้มานำบ่าวลีเนาะ ก็คือจุดประสงค์ที่ว่าเฮามานำบ้านน้ำยาวในมื้อนี้เนาะ ก็คือทางบ่าวลีเพิ่นก็ที่ว่าจะเอาข้าวสารเนาะ มามอบให้กับเป็น ก็มีหลายภาค หลายครอบครัวอยู่เนาะ ที่ว่าเฮาจะนำมามอบให้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้นำเอามามอบให้ที่ว่าเป็นน้องศักดิ์นี่ก่อนเนาะ นะ ก็พอดีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นฝากเงินมาให้กับบ่าวลีเนาะ หลังจากที่ว่าฝากเงินมาแล้ว บ่าวลีก็ได้รับเงินแล้ว บ่าวลีก็ได้จัดแจงซื้อเครื่องที่จะนำมามอบให้กับที่ว่าแต่ละครอบครัวที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นฝากมาซอยเนาะ แต่ว่าเป็นเขตใดแด่บ่าวอ้วนก็ยังบ่ฮู้เนาะ ส่วนว่ารายละเอียดมันจะเป็นแบบใด เฮาก็คอยติดตามรับชมนำกันอยู่ในคลิปนี้เลยเนาะ ว่าบ่าวลีนั่นเพิ่นจะนำเอามามอบ มันมีครอบครัวใดแด่เนาะ แต่บ่าวอ้วนก็จะได้รวบรวมกันเฮ็ดเป็นคลิปเดียวเลยเนาะ เป็นคลิปเดียวเลย เพราะว่าเฮาก็เป็นมาซอยภารกิจของบ่าวลีเนาะ ก็คือผู้เดียวมาแจกก็คือสิบ่ไหวเนาะ เพราะว่ามันเป็นกระสอบข้าวสารเนาะ ก็คือทุกๆคนเนาะ ก็คือว่า FC หมดทุกคนเนาะ ก็คงจะฮู้ดีเนาะว่าเฮือนน้องศักดิ์มันอยู่เทิงดอยพุ้นเด้พี่น้องเนาะ นี่ แล้วนี่บ่าวลีเพิ่นก็กำลังที่ว่าไปเบิ่ง แต่น่าจะเป็นพ่อน้องศักดิ์ โอ้ พ่อน้องศักดิ์เพิ่นมาเนาะ <laughs> นี่บ่าวลีเพิ่นไปฮ้องมาเนาะสบายดีเนาะ
สบายดี สบายดีอะไร
สบายดี สบายดี <laughs> อันนี้บ่แม่นน้องศักดิ์เด้อ อันนี้เป็นพ่อเด้อ คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
คือกันเป๊ะเลย ก๊อปปี้ออกมา <laughs> พอดีขึ้นเมือตะกี้เห็นพ่อน้องศักดิ์อยู่เทิงหั่น บอกมาขนเครื่องช่วยกันเนาะ
สบายดีเนาะ
เครื่อง
สบายดี
อยู่เฮือนผู้เดียวอะ
กับลูก
กับลูก
อยู่กับอันนา
จะฮ้อน แสงดี ยังฮ้อนข้าว
ฮ้อนข้าว
ฮ้อนข้าว แดดมาอีตาก <laughs> ตากหน่อยนึง
อ๋อ ไปฮูดข้าวมาเด้
โดย
ฮูดข้าวมา ฝนตกเนาะ มื้อนี้แดดก็
ฝนตกหมดคืน คืนนี้นะ
เดี๋ยวนี้แม่นสิฮูดข้าวหรือยามข้าว เราก็จะได้ตากแดดเนาะ เฮาจะไป
ตากแดด สีเนาะ โอ้
อ๋อ
มื้อแลงบ่มีข้าวกินเนาะ จะได้ฮูดตากไว้ท่า
ฮูดตากแล้ว
ก็ดี ข้าว พอดีเลยเนี่ย พอดีเฮาเอามาให้พี่น้อง นี่จะเป็นกระสอบข้าวน้องเนาะ
โดย
ก็เดี๋ยวเฮาจะจัดเครื่อง แล้วก็ช่วยกันเอาขึ้นเมือนะ เอา
ตอนนี้
อันนี้คือข้าวสาร
บ่าวลีก็กำลังจัดแจงที่ว่าเครื่องที่จะมอบให้กับน้องศักดิ์เนาะ มีหยังแหน่ มีข้าวสารจักสอบ
มีข้าวสารหนึ่งสอบ
อันหนึ่งกระสอบ แต่พอเป็นพ่อน้องศักดิ์นี่จะเอาแบกขึ้นเมือเนาะ มีน้ำมันพืชแด่เนาะ
ครับ
มีหมี่เด้พี่น้องนี่ มีหยังตื่ม
มีหลายอยู่
มีหลายเนาะ โอเค อันนี้เฮาก็จะได้แบ่งกันจับเมือคนละเล็กละน้อยเนาะ นี่มีแม็กกี้เด้ มีน้ำมันพืชเด้พี่น้อง
เพราะว่าเฮาซื้อมาให้กับหลายคนนะ ก็เลยมาแบ่งๆ กันเนาะ แต่ว่าเฮาก็เขียนรายละเอียดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันจะเป็นเกลือเป็นนัวได้เนาะ พูดอะไรพี่น้องนะ
แบกเข้าขึ้นดอย
โอ้ พ่อน้องศักดิ์แบกขึ้นดอยเลยพี่น้องนี่ ไป เดี๋ยวนี้เฮาก็สิได้จับเอาเครื่องนี้เมือนะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละ ขึ้นดอยมาเลย บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้นะ พ่อน้องศักดิ์ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหมดคืนเลยพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่งเส้นทางเนาะ เริ่มแห้งแล้ว คันบ่แห้งนี่เฮาย่างนี่ติดเกิบติดบ่ได้พี่น้อง ดินแถบนี้นะ หลังจากที่ว่าเอามามอบให้กับครอบครัวของน้องศักดิ์แล้วก็บ่าวลีก็สิไปมอบเขตอื่นต่อเนาะ โอ้ พี่น้อง เพิ่นปลูกหมากเดือยหลายเด้อพี่น้อง นี่ หมากเดือยเนาะ เป็ดไก่เด้ ฮ่าดู เมื่อยสมควรเด้อพี่น้องเนาะ หิ้วเครื่องขึ้นดอย <laughs> โอ้ มีดอกไม้งามพี่น้อง เพิ่นปลูกดอกไม้ใส่ โอ้ ไปข้าวเพิ่นเนาะ ข้าวเพิ่นไปขุดมาแล้วเพิ่น อันนี้เพิ่นสิยำสิฟัดแล้วก็ไปตากแดด เพื่อจะนำเอาไปสีกินเนาะ เฮ้ย สบายดี สบายดี นบมือเด้ เออ งามๆ หน่อย <laughs> จักหน่อยเอาขนมให้กินเด้อ <laughs> แม่ดู แม่บ่อยู่อะ ไปหยัง ซักดู <laughs> เพิ่นเว้าบ่ได้เนาะ นี่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ เครื่องที่ว่าเฮาจะนำมามอบให้กับน้องศักดิ์เนาะ ก็ถือว่าเฮาก็ได้ขนมาหมดเนาะ เฮาก็ได้แบ่งแจงขนมาหมด เป็นจั่งใด เมื่อยบ่
ฮ้อน
ฮ้อน
หอบเลย อันย่างขึ้นดอยตะกี้
ย่างขึ้นดอยตะกี้หอบเลยเนาะ มัน
ดอยชันโพดเนาะ
มีข้าวสารหนึ่งกระสอบ มีไข่สามแตะเนาะ
นั่นแหละ มี
สามแตะ สามแผง ปลากระป๋องสามแพ็ค มีน้ำมันพืช มีแม็กกี้ มีมาม่าเนาะ
ยำยำ
ยำยำหนึ่งมัด มีเกลือแป้งนัวได้พี่น้องนี่ มีขนมขนหยังแหน่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นจุดทำอิฐที่ว่า เราจะมามอบให้เนาะ
แม่นแหละ
แล้วก็ยังมีหลายจุดอยู่
จุดทำ มีหลายบ่อนอยู่ที่เราจะไป
<laughs> แล้วนี่ก็
ก็
จะเป็นทางเบาลี่เนาะอธิบายให้ทางพ่อน้องซัก ฟังว่ามีผู้ใดเนาะผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยู่ไสเนาะมามอบให้ ทางช่วยที่ว่าให้การช่วยเหลือครอบครัวของน้องซักมาเนาะ
โดย
น้องซักเพิ่นผู้อยู่ว่าเป็นหยัง
ซักนะ บดอยู่หักน้ำมันนะ
โอ้ตอนนี้น้องซักไปบวชเป็นจัวแล้ว
เออบด
โอ้บวชโดนแล้วบ่
เอ้ยได้ เดือนปลายก็2 เดือนเนาะ
โอ้เดือนไป2 เดือนแล้วเนาะ โอ้ เคยยังเข้าโรงเรียนอยู่ติ
เข้าโรงเรียนอยู่
เข้าอยู่ไปเข้าอยู่ว่า
หัดน้ำ
หัดน้ำเลยเนาะโอ้
โดย
<laughs>
บดแล้วเข้าโรงเรียนพร้อม
เออโอเค อันนี้ก็จะเป็นทางเบาลีเนาะอธิบายให้
อันนี้ก็มัน ซักผ้าใครอยู่ อันนั้นเป็นปลากระป๋องเป็น
อ๋อ <laughs>
ผักเป็น
เป็นปึ้มเป็นหยังเนาะน้องซักฝากให้เนาะ
ยาเป็นไม้สีฟันโด ย
โอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเราไปมอบให้กับ ครอบครัวของน้องซัก เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วนี้เราก็จะได้นำเอา เครื่องนี้มามอบให้กับเป็น ทางครอบครัวของน้องบุญคงเนาะ แต่ผู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะเพิ่นก็อัดตู้อัดตางนะ เฮือนเพิ่นก็ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ยังแต่ประตูในประตูเพิ่นก็เอาไม้มาใส่แบบนั้นเนาะ นี่เราก็จะได้นำเอาไม้ ก็จะเป็นข้าวสารคือเก่าพี่น้องเนาะข้าวสารแล้วก็จะมี น้ำมันพืชมีแม็กกี้มีเกลือมีไข่มีหยังนั้นเนาะ เป็นปลากระป๋องมีหยังนั้นเนาะ อันนี้เป็นจุดที่2ที่ว่าเราจะนำเอามามอบให้เนาะ นี่ เครื่องที่ว่าเราจะนำมามอบให้เนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นข้าวสารปลากระป๋องมีไข่ มีขนมมีเกลือเป็นนัวแม็กกี้มีหยังเนาะ มีมาม่ายำๆเนาะ นี่ก็สิได้ขนเครื่องนี่เข้าไปไว้ในเฮือนให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพอดีพอเพิ่นออกมาสบายดีเนาะ
เจ้าสบายดี
เอาคือว่าตุ้ยเนาะเพิ่นนี่เนาะ
แล้วก็อยู่ได้บ่ได้ไปให้ไปยัง
ฮะ ตุ้ยดีเนาะ
เออ
<laughs> เนาะบุญคงบ่อยู่อ่ะ
มันไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะพอดีเนาะบุญคงบ่อยู่ อยู่ที่พ่อเพิ่นเนาะ นี่คือว่าเขาจะเอาเครื่องมามอบให้ มันจะเป็นข้าวมีข้าวสารและมีอาหาร เป็นปลากระป๋องเป็นไข่เป็นหยังนะเนาะ ยกใส่กันยกใส่ปะ
เอาไปเลย
บ่
ใช่ดิ
ปะอยู่ปะนี่ครับเป็กมา
เอาลังใส่
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาผู้เดียวเลยพี่น้อง
เอาไปเลยบุญนะ
ไป มาเฮานี่เอา มาม่าตามเคยเนาะ มัดหนึ่งพี่น้อง3 หิบเอาไปซอยกันเนาะ คนละไม้คนละมือ
เอาเครื่องเจ้ากันจักหน่อยเจ้าจะ
อันนี้เฮือนของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ โอ้ ตอนนี้เพิ่นเสริมออกมาพี่น้องเนาะ เป็น โอ้ เป็นบ่อนที่ว่าเพิ่นจะแต่งอยู่ครัวกินเด้อพี่น้อง บ่อนนี้นะ โอ้ เพิ่นเอาไม้พอมาขายๆ อยู่ พอบังแดดบังฝนซื่อเนาะ แต่เครื่องนี้เฮาจะเอาไปไว้ในเฮือนเพิ่นเนาะ นี่ มาแล้ว นี่เป็นในเฮือนเพิ่นเนาะ รถถีบ บล็อกเพิ่นยังเหลืออยู่พี่น้องเนาะ บล็อกเพิ่นเนาะ บล็อกที่ว่าก่อฝาเนาะ เฮือนเพิ่นก็ได้เฮ็ดเองเลยพี่น้องเนาะ เฮาซื้อเครื่องมาให้เพิ่นเฮ็ดเองเลยพี่น้อง หลังจากที่มอบให้น้องบุญคงแล้ว จุดต่อไปเฮาก็ค่อยไปฮู้นำกันว่า จุดต่อไปบ่าวลีสินำไปมอบให้จุดใดแด่เนาะ แต่ว่าจุดนี้ จุดที่ 1 เฮาก็จะไปมอบให้กับทางครอบครัวของน้องศักดิ์ จุดที่ 2 เฮาก็จะได้มามอบให้กับครอบครัวของน้องบุญคงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเครื่องนี้เฮาก็ได้ขนมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเครื่องมามอบให้กับทางครอบครัวของน้องบุญคงเนาะ ก็คือเนาะ หลังจากแต่ว่าเฮาไปมอบให้ทางน้องบุญคงเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้เอาเครื่องเนี่ยไปมอบให้กับน้องสองเนาะ
นั่นแหละ แต่ว่าน้องสองหั่นบ่อยู่ น้องสองไปโรงเรียน แต่ว่าอยู่แต่น้องแสงกับน้อง มันเนี่ย สองคนนั่นน่ะ เฮาก็บ่จื่อชื่อนะ น้องมิน น้องหยังประมาณนั้น
โดนบ่ได้มาลืมชื่อเนาะ
ฮู้จื่อแต่น้องสอง น้องแสง แล้วก็อีกผู้หนึ่งเฮาลืม แต่ผู้หลานชื่อมิน ลืมผู้หนึ่งนะทุกคน แต่โอเค
แล้วนี่บ่าวลี หลายคนบ่เนาะ บ่าวลีเพิ่นว่าเพิ่นอยากออกกำลังกายทดลองเบิ่งเนาะ
มัน
ว่าสิยกไหวหรือบ่เนาะ
อยากปะทะเนาะทุกคนเนาะ ลองเบิ่ง
เพิ่นอยากลองเบิ่ง ลองแบกเป๋าข้าวสารเบิ่งนี่
อุ๊ย
หนักโพดก็เลยเอาทอกถิ่มหน่อยนึงเนาะ ข้าวสารเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็สิได้ขนเครื่องนี้ไปเนาะ เพราะว่าเฮือนเพิ่นอยู่ในเด้พี่น้องเนาะ เฮือนน้องสองเพิ่นอยู่ในหั่น บ่แม่นเฮือนเนาะ เป็นมาอาศัยอยู่เล้าข้าวพี่น้องเนาะ ปลากระป๋องเด้ มาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ขนเครื่องมาไว้ที่ว่าเฮือนของน้องสองที่ไว้เนาะ แต่ว่าน้องสองพ่อแม่บ่อยู่ อยู่แต่น้องของเพิ่นเนาะ นี่ก็พอดีเอาขนเครื่องมาไว้แล้วก็นี่เบิ่ง
บ่ได้กินข้าวสายที่กินนะ
เขาเจ้าก็หานึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้กินเทื่อ
นึ่งข้าวใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ นี่นะ นี่ มีแต่สองสามคนอยู่เนาะ น้องสองเพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นไปโรงเรียนพี่น้อง
ชื่อหยังเรานี่ข่อยลืมละ อ้ายลืมละ
ทองลิน
ฮะ
ทองลิน
ทองลิน ก็คือ
แจกขนม
แสง ทองลิน มิน
ปอกให้น้องนั่นขนม
ขอบใจเด้อ
ใจ
เข้าใจ
กินเนี่ย
นึ่งเองเลยบ่ข้าวอันนี้ น้อย โตนี้นึ่งเองเลยเนาะ ซ่างนึ่งข้าวแล้วเนาะ โอ้ พี่น้อง อ้ายบ่อยู่ พ่อแม่บ่อยู่ ก็เลยได้นึ่งข้าวกินเองเลยพี่น้องเนาะ
น้องสองหั่นไปโฮงเฮียนยังบ่มาเทื่อ น้องสองไปโฮงเฮียน ก็คือน้องแสงนี่เสียสละบ่ไป
โอ้
ถ้าไปแล้วบ่มีคนเอาอันน่ะเด็กน้อย
แสดงว่า
บ่ได้เข้าโฮงเฮียนเลย
แสดงว่าบ่เข้าโฮงเฮียนเลยเนาะ
บ่เข้า อยากเข้าสุด แต่ว่าบ่ได้เข้า ย้อนว่าพ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็
บ่มีผู้เบิ่งแยงน้องเนาะ
บ่มีคนเบิ่งน้องก็จำเป็น
พี่น้องเนาะ นี่คือที่เฮาเห็นเนาะ ได้นึ่งข้าวกินเองเลยพี่น้อง นี่ได้เบิ่งน้อง นี่คือถือว่าเครื่องนี่เฮาขนมาไว้นี่หมดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือที่ว่าเฮาได้เอาไปมอบให้กับน้องบุญคงกับน้องศักดิ์นั่นแหละพี่น้องเนาะ
โอ้ ยังสาด
เออ ยังสาดแด่ บ่าวลีเพิ่นว่า <laughs> ยังสาดแด่เนาะ สาดที่จะมาปูบ่อนนอนเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นเฮือนของเพิ่นเด้พี่น้อง แต่เป็นเล้าข้าวของพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นได้บ่มีเฮือนก็เลยมาอาศัยอยู่เล้าข้าว เป็นเล้าข้าวเก่าของพี่น้อง หลังจากที่เฮามอบนี่แล้วก็เฮาจะได้ไปมอบในจุดต่อไปเนาะ ว่าจะเป็นจุดใด เฮาก็คอยไปติดตามชมนำกันต่อไปพี่น้องเนาะ สำหรับเครื่องที่เฮาเอามามอบให้กับน้องสองก็ถือว่าครบตามจำนวนที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั้นฝากเงินมาให้กับบ่าวลีซื้อพี่น้องเนาะ เอ้า พอดีน้องสองมาเนาะ สบายดี
สบายดี
เลิกเฮียนแล้วบ่
บ่
บ่เลิกเทื่อ
ลืมสาด
บ่
เอ้า
กลับไปเอาสาดนี่สองอัน
เออ ชาวบ้านไปบอกน้องมาติ
แม่น
โอ้ แล่นมาแต่โฮงเฮียนพุ้นเนาะ
โดย
แต่ว่าพ่อของน้องก็ซื้ออันหนึ่ง
เพิ่นแล่นมาจนฮ้อนจนเมื่อยเลยเนาะ บ่ฮู้นี่เนาะ คันฮู้อยู่ถ่าเอาเนาะ
โดย
นี่ มื้อนี้บ่าวลีเพิ่นเอา
อยากให้น้องไปปู
เครื่องมามอบให้ มามอบให้ทางครอบครัวของน้องนะ มันก็จะมีเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะ มีหลายอย่างอยู่นี่ จะมีสาดได้พี่น้องนี่ นี่
สองอัน
มีสาดได้ สาดสองผืนเนาะ
เฮาลืมตะกี้
<laughs> พอดีเพิ่นมาเด้อพี่น้องเนาะ ส่วนว่ารายละเอียดว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดที่ว่าเพิ่นฝากมาให้กับครอบครัวน้องสอง ก็ไปติดตามนำทางคลิปบ่าวลีเนาะ เพราะว่าบ่าวอ้วนก็มาช่วยภารกิจบ่าวลีเนาะ บ่าวอ้วนก็จะได้ถ่ายรวบรวมกันแต่ละเคสแต่ละเคสมาเป็นคลิปเดียวเลยพี่น้องเนาะ รายละเอียดก็อยู่นำคลิปบ่าวลีเนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอามาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็คือในการเอาเครื่องไปมอบให้เนาะ เขาก็จะบ่ได้มอบให้ครบตามจำนวนที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั้นได้แนะนำมาเนาะ ก็คือมื้อนี้เฮาไปก็เขาจะได้แจกกันอยู่ ก็จะมีสามจุดด้วยกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังจุดหนึ่ง ยังครอบครัวหนึ่งที่ว่าเฮาก็บ่ได้มอบ ซึ่งว่าครอบครัวนั้นก็ ผู้เกี่ยวบ่อยู่ ผู้เกี่ยวไปไฮ่เนาะ บ่อยู่ เฮาก็เลยสิได้โจะไปก่อนเนาะ สำหรับเอาเครื่องไปช่วยเหลือกับครอบครัว ก็คือครอบครัวของยายไทยเนาะ นะ กะมื้อนี้ไปบ่จอบเพิ่น เฮาก็มื้อหน้าเฮาก็ยังสิได้ติดต่อพัวพันนัดเพิ่นไว้แล้ว เฮายังสิเข้าไปมอบให้ตื่มอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สำหรับในมื้อนี้เนาะ บ่าวอ้วนและบ่าวลีก็ได้ไปมอบให้สามครอบครัวด้วยกัน พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือครอบครัวของน้องศักดิ์ ครอบครัวของน้องบุญคง แล้วก็ครอบครัวของน้องสองเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ได้มอบสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่เสียดายว่าบ่าวอ้วนก็สิได้เฮ็ดคลิปเดียวทั้งสี่ครอบครัวเนาะ แต่ว่าเฮาไปก็บ่ได้จอบที่ว่ายายไทยเพิ่นบ่อยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไส เฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็สิขอขอบอกขอบใจหลายๆ เนาะ นำผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆ ท่านเนาะ ที่ว่าให้การช่วยเหลือแต่ละครอบครัวมาเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ เงินทองไหลมาเทมา สิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ ขอกลับไปหาตัวท่านฮ้อยเท่าพันเท่าเลยเนาะ สาธุเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนสิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง